สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้องสาวหล่าเพิ่นแม่นมะม่วง มะม่วงแก้วหน้าเฮือนนี่แหละค่ะ มีหลายต้นอยู่ค่ะ แต่ต้นนี่ มันอยู่หน้าเฮือนแล้วมันก็เอาไอ้ตกลงบ่เป็นตะกินซะแล้วเนาะนุ้ยเอ้ย อันนั้นก็กำลังแม่นลงมา ก็ได้ถือว่า แม่นซุมื้อซุมื้อค่ะ ตอนแรกมาก็ซอย ตอนแรกมาก็ซอย สุกซุมื้อค่ะ ยามฝนลมก็สิล่นทิ่มไปนี่แหละค่ะ เหลืองงามอีหลี บ่อยากคุยให้ฟังว่าสมัยยังน้อยนะ โอ้ย
น้อยเตรียมตัว
ต้นนึงนี่ก็บ่ได้มี ถกยากหลายบ่มีฮอดอันสิกินยายเราเว้า
บ่มี อึดแท้ๆ
มะม่วงนี่ก็อืดอืด
ขนาดปลาคาก็ยังไปขอคุณ
ได้มาหน่วยนึงกาแย้งเดียวกิน
ปลาคามันยังไปขอคุณ
มะขามก็บ่มี บ่มีมากอย่างจักอย่าง
อันนี้โลเต็มต้นบ่มีผู้ใดยะ ลายเทมะขาม
บ่อึดบัดนะ
อึดจักอันบักมีก็จะให้แต่คน
บัดนี้เซอบ่ บัดนี้เซอปลูกอันใดได้กินอันนั้นล่ะค่ะ
มี
บอกเพิ่นว่าขอถ่ายเอาขาได้บอกมันหาย <laughs>
มีก็เป็นดกอันนี้
เอาถ่ายไกลๆดูเอาไหม ตัวสาวหน่วยใด
มันยังบ่สุก
บ่มันยังบ่สุกแห้งเถอะบ่ นำเพิ่นมา ป้าเหลืองงามอีหลีพี่น้องเอ้ยพอ ลงมาแล้ว
ตุ้ยไปครับ
ผู้นุ้ยต้นหน่วยทั้งเทิงผู้
ตุ้ยไปคาบกะละมังมาก่อนตุ้ย
เหลือง หน่วยนี้มันหนาวบ่ หรือตัวบ่ได้เอามัน บ่ได้หนาวหรอวะยังโอเคอยู่ อยู่โรงเรียนกับบ่อึดเด้อค่ะ ล่นทิ่มเต็มนึงแต่เสียดาย อันนี้เมื่อเช้าไปตลาดไปถามเบิ่งโลละ30โอ้ยนุ้ย มันตกลงหล่นลงมามันบ่เป็นตะกินนะ
เสียงเด็กๆ
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ลมพายุกำลังมา <laughs> ยังได้พอแค่นี้ก่อนค่ะ หน่วยใหญ่ขนาดหน่วยนี้ตาสะอ่อน มาเก็บรวมกัน
อุ้ยลุยคือคนถ่ายหั่นล่ะ
อุ้ยบ่แล้ว อุ้ยลุยคือคนสอยหั่นแหละค่ะ <laughs> คือคนแม่นหั่นแหละ อุดมสมบูรณ์ เสียงจามกระดังแท้ๆ
หน้าไม้ผู้หลาย
เอาลงมานุ้ยจังน้อยลมมามันสิบ่ได้กิน
มันสูง มันเอามีได
มึงดูค่ะนี่ กำลังสิเดินทางไปโรงเรียนค่ะอันนี้ ก็เลยมาเบิ่งน้องสาวลาแม่น บ่ได้เอาเมื่อกินเนาะค่ะ อยู่โรงเรียนก็หลายหลาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ